สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมพิวสธรครับ
ผมฟอร์ดฐิติพงศ์ครับ
สองหนุ่มวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เจอกับแฟนๆในงานแฟน่มีตอืม
ใช ที่จริงนี่เวลาเราจบซีรีส์หนึ่งเรื่องอาจจะมีแบบเหมือน fan meet ประจำปี
อืม
ประจำเรื่องครับนี่เป็นหนึ่ง fan meet ใหญ่ของเราอีกหนึ่ง fan meet ครับทุกคนที่คิดว่าทุกคนน่าจะตั้งตารอ
อืม
fan meet
ใช่
ที่กรุงเทพนะครับ
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าเราเนี่ยเต็มตัวใช้เวลากันประมาณหนึ่งเดือนได้ครับสำหรับโชว์ต่างๆ
ใช่
เพราะว่าวันเนี้ยที่ผมนับจำนวนเพลงกับโชว์ที่นับได้ตั้งแต่ต้นจนจบสิบกว่าเพลงได้ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่เรียกแฟนมีตแล้วป่ะเขาเรียกคอนเสิร์ตแล้วป่ะ
โอ้ย
ใช่
fan meet อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้มาแค่ร้องเพลง แต่เราจะมาสร้างรอยยิ้มมาเต้นโชว์ทุกคนมา
อ๋อ
entertain ทุกคนแล้วรวมถึงสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนด้วยครับ
อ่าเออ <laughs> นอกจากร้องเต้นแล้วอย่างเงี้ยมันมีอะไรอีกมีอะไรมีอะไรในเวทีนี้ที่แบบเราเพิ่งเคยทำมากันอืม
อ่ะผมมี
ลองอืมอ่าผมพี่มีแต่ผมไม่ผมไม่มี
อ่ะผมมี
ถ้าถ้าท่อบนี้ผมไม่มีครับทุกอย่างเคยทำหมดแล้ว
ของผมนี่เหมือนได้รับการบ้านใหม่ในทุกรอบที่เวลาจะมี
ใช่
fan meeting ครับอย่างอย่างปีแรกปีแรกที่จำได้เลยว่าที่ที่หลังจบ Love in the Air ไปผมก็ได้เต้น Contemp อันนั้นก็คือครั้งแรกของผมเหมือนกันกับการเรียกว่าเต้นสื่ออารมณ์กับโคมไฟซึ่งครั้งนี้ก็ได้รับโจทย์ใหม่เป็นเล่นเปียโนครับ
อืม อืม
อืม
ผมใช้เวลาประมาณตั้งใช้คำว่าศูนย์เนี่ยแหละครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมบอกทุกคนว่าผมอะอยากเรียนแต่ก็ต้องเบรกไปเพราะว่างานเยอะครับซึ่งมา
อืม
ใช่
ครั้งเนี้ยผมใช้เวลาในการเตรียมตัวสำหรับโชว์ในครั้งเนี้ยหนึ่งเดือน
อืม
เรียนไปประมาณสี่ห้าครั้งได้ครับ
อืม
ก็แต่ก็ว่าก็คิดว่าวันเนี้ยซ้อมจนรู้สึกพร้อมมากครับ
อืม
อืม
อืมรอชมรอชม
ของพี่ฟอร์ดถึงแม้จะไม่ได้เป็นอะไรใหม่ๆแต่ว่า step ความยากมันมากขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่ว่าใช้ inner มากขึ้นแล้วกันครับเพราะว่าเราเรียนเหมือนด้วยความที่องค์ประกอบมันไม่ได้เยอะมากครับเลยต้องใช้
อืม
inner ให้มันเอาออกมาให้ได้ก็ก็เป็นถือว่าเป็นความยากหนึ่งอย่างครับที่ต้องต้องฝึกฝนครับ
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
เป็นมันรู้สึกยังไงที่แบบพอแฟนๆมา support เราแบบจนแบบวันนี้แบบโซเอาอีกแล้ว
อืมจริงหนึ่งสิ่งอยากพูดตลอดไปคือขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
จริงไม่มีแฟนๆนี่ไม่มีเรายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยครับจริงงานในวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าแฟนๆ support เราดีเสมอมาครับเพราะว่าถ้าแบบแฟนๆไม่
ใช่ครับ
support งานนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ถึงบอกว่าทุกคนทุ่มเทกับเรามากๆไม่ไม่ใช่แค่มาแต่เอาของมาให้ส่งอาหาร
ใช่ครับ
อืม
มาให้ทุกคนเหนื่อยมากๆเหนื่อยเหนื่อยมากๆที่อยากมาหาเราขอบคุณทุกคนมากที่รักเราด้วยใจแล้วก็ support เราเสมอมาครับ
ใช่ครับซึ่งทั้งหมดก็คือเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราทุกๆคนอย่างมากครับ
อืม
ที่พวกเราตั้งใจซ้อมกันมาตลอดหนึ่งเดือนหรือแม้กระทั่งแบบว่าเรายังมีกำลังใจในการทำงานในแต่ละวันเพราะว่าเราเห็นว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังให้การ
ใช่
support เราอยู่
อืม
ใช่
พอถึงเวลาที่เราสามารถมอบความสุขกลับให้กับทุกคนได้เราก็อยากทำให้ครับ
อืม
ใช่
ได้มีเวลาส่องส่องข้างนอกไหมโปรเจกต์ที่เป็นแฟนทำให้
ใช่ว่าพวพวกเราส่องดูผ่านออนไลน์ครับก็จะมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนแท็กมาแบบวันนี้ส่งของขวัญให้นะ
เห็นผ่านออนไลน์ ใช่ ใช่
อืม
วันนี้ส่ง food support ให้หรือแม้กระทั่งวันนี้แบบ
ใช่
พี่ๆหลายๆคนร่วมกันรวมทีมกันทำ
อืม
backdrop อะไรต่างๆให้กับพวกเราก็
อืม
ใช่
เห็นมาตลอดเลยครับ
แต่คิดว่าเดี๋ยวเลิกงานน่าจะออกไป
อืม
เก็บรูปสักเล็กน้อยครับถ้ามีโอกาส
ใช่อยากออกไปถ่ายรูปครับ
อืม
เก็บรูปที่ข้างนอกครับถ้ามีโอกาสนะแต่ตอนนี้น่าจะออกมาไม่ได้ทุกคนเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวเราแอบออกไปครับ
ครับผม
เนาะทั้งสองคนแบบดูฟีดของ feedback แล้วก็ดูแบบที่แฟนๆแท็กมาให้ตัวเองในออนไลน์ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
โอ้จริงแท็กแท็กไม่เคยไม่เคยล้างครับหมายถึงว่าเช็คเช็คจนล่างสุดตลอดหมายถึงว่าแท็กประจำตัวเองก็จะเช็คจนแบบล่างสุดตลอดเพราะว่าจริงๆไม่มีทั้งคำชมมีทั้งคำติมีทั้งคำแนะนำครับถึงบอกว่าพยายามจะเช็ค
อืม อืม
feedback ตลอดว่าเออมันมีอะไรมีอะไรอัปเดตบ้างหรือมีเรื่องไหนที่เราพลาดไปอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ครับ
อืม
แฟนคลับเตือนมาบ้างก็จะเก็บมาพัฒนาต่อไปครับ
อืม
ใช่ครับ
เดินแบบของพี่พี่พี่พีทอะค่ะเดินแบบที่เวลาเราส่อง
อ่าจริงอย่างที่ฟอร์ดบอกว่าทั้งทั้งผมทั้งฟอร์ดเราเราพยายามเข้าโซเชียลให้ได้มากที่สุดเพราะว่าหลัง
ครับผม
หลังจากที่แบบรู้ว่าพี่ๆแฟนคลับจะชอบแท็กเรามาถ้าเกิดไม่แท็กก็คือจะจะผ่านแฮชแท็ก
อือฮึ
ชื่อของพวกเราชื่อด้อมของพวกเราครับซึ่งเออมันเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราทั้งคู่ครับรวมถึงอย่างที่ฟอร์ดบอกว่าบางทีแบบมีพี่ๆทุกคนมีคำแนะนำอยากให้เราปรับปรุงตัวเลยแบบว่าถ่าย
อืม
ใช่
ถ่ายช่วงที่แบบเราเราออกงานทำโชว์มาเหมือนเราอ่ะได้เห็นว่าโอเค เราอะสามารถพัฒนาตัวเองไปในทางไหนได้อีก
ใช่
อืมอืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนคอย support เราต่อไปครับ
อืมเนาะเรียกว่าคำติคำชมเรารับหมด
พอรับ
เนาะ
ใช่ครับ
หมดครับจะติจะชมได้
ใช่ไหมอืม
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
เลยครับทุกคน
เออแต่เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆคำชมเยอะมาก
ครับผม
ครับ
เมื่อวานนี้นะกับการเดินแบบ
อ๋อผมผมผมเดินวันที่
อ่า
วันก่อน
สองกับวันที่สี่ครับใช
เออ
ใช่
่
ยังไงเราได้ดูไหมได้ดูโชว์ที่น้องเดิน
ใช่ครับ ได้ดูได้ได้ดูได้ดูครับจริงๆแล้วสำหรับเอ่อ
อืม
fashion week ในครั้งเนี้ยผมกับฟอร์ดได้มีโอกาสไปร่วมงานเดินด้วยกันหนึ่งครั้งหนึ่งอยู่หนึ่งวัน
อืม
ใช่
ครับแล้วก็จะมีส่วนครั้งที่สองคือจะเป็นสลับวัน
ใช่
ของฟอร์ดจะได้ไปเดินให้อีกงานส่วนของผมก็คือเมื่อวานก็ได้ไปเป็นนั่งชมครับ
อืม อืม
ใช่
ของแบรนด์พิพิเลอร์ครับ
recap การเดินแบบของเราหน่อย
ใช่ ที่จริงผมชอบมากเพราะว่าที่จริงงานนี้ผลพวงมาจากตอนไปเปิด Pop Up Trophy ครับแล้วแบบพี่ๆเขาก็มาชวนว่าอืมอยากเดินแบบไหมผมก็โอ้ผมอยากเดินมากเพราะว่าผมไม่เคยแบบเวทีใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เขาชวนผมก็โอ้ยินดีเลยครับติดต่อพี่ที่ค่ายได้เลยครับก็คุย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 จนแบบถึงวันนี้ก็ภูมิใจมากครับที่ได้เดินรู้สึกว่ายิ่งอยู่มาสามปีนี่เพิ่งครั้งแรกครับที่ได้เดินเวทีใหญ่ตรง
เออ เออ อืม
ใช่
ปาร์คพารากอนครับ
ใช่ครับ
อืมทั้งคู่
แล้วก็จะเป็นเวทีเล็กครับที่เป็นเหมือนเป็นการช่วยส่งเสริมกับนักศึกษาครับผมรู้สึกว่าโอ้ตอนพี่เขาบอกว่านี่ฟอร์ดมาช่วยเดินตรงนี้ได้ไหมแบบเป็นเป็นงานของนักศึกษานะผมโอ้โอเคครับพี่ผมผมช่วยได้เลยแบบผมอยากช่วยมากเพราะรู้สึกว่าอยากส่งเสริมแฟชั่นของนักศึกษาไทยให้มันก้าวไกล
นักศึกษา
รุ่นใหม่ด้วยครับ
กว่าเดิมใช่
อืมอืม
น้องๆรุ่นใหม่
ซึ่งแบบเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากครับหมายถึงว่าไม่ได้เป็นแฟชั่นที่คิดว่าใส่ไม่ได้แต่มันคือแฟชั่นที่มันเป็นแฟชั่นแต่ยังคิดว่าโอ๊ยเนี่ยยังพอหยิบมาใส่ในงานได้นะผมว่าผมชอบมากๆในรอบนี้ครับ
อืม อืม
ใช่หรืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นก็คือปกติแล้วเราเราจะเห็นผลงานณวันโชว์เลยครับที่แบบว่าทุก
อืม
อือหือ
คนออกมาเดินเราเห็นเสื้อผ้าใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆที่ให้เราอัปเดตกันแต่ครั้งเนี้ยเราได้ไปเห็นว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วอ่ะการเต็มตัวของแต่ละแบรนด์หรืองานในครั้งเนี้ย
อืมอืม อืม
โอ้ทุกคนเขาเตรียมตัวกันนานมากๆครับ
อืม
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัน fitting ชุดที่แบบว่าพี่สไตลิสต์ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเพื่อ fitting ชุดให้กับนายแบบนางแบบแต่ละคนให้เข้าที่สุดให้ดีที่สุดรวมถึงต้องมานัดวัน
อืม อืม
blocking วันโชว์อีกซ้อมโชว์ซ้อมเดินอะไรต่างๆซึ่งแบบ ทุกคนทุ่มเทมากและไม่มีใครบ่นเหนื่อยเลย
อืม อืม
เราได้เห็นความ professional ของทางทีมผู้จัดด้วยหรือแม้กระทั่งตัวเอ่อรุ่นพี่นายแบบนางแบบ
อืม
ในครั้งนี้ก็ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
อืม ฝันไหมว่าสักวันแบรนด์ของเราสองคนจะได้ไปแบบ
ผมที่แต่
ไปเฉิด
โอ้โ
จริงผมผมทำ
ฉาย
ห
แฟชั่นโชว์ของตัวเองไปหนึ่งรอบไปแล้วครับตอนบอสโตก็ที่จริงเข้าใจ
เออ
process ทุกอย่างเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้บ่นอะไรกับการทำงานที่มันต้องรอครับเข้าใจ
อืม
process ของการทำแฟชั่นโชว์มากว่า เราพอเราเป็นคนเคยทำเองหนึ่งครั้งแล้วรู้เรารู้เลยว่าแบบ process หลายอย่างมันมันต้องใช้เวลาจริงๆในการเตรียมตัวการ blocking การ fitting เราแบบพอเราทำเองมาแล้วเรารู้รู้สึกว่าโอเคเมื่อถึงเวลาที่เราต้องเป็นเป็นเป็นโมเดลบ้างอะเราก็พร้อมที่จะ
อืม อืม
ได้ครับ
เออเออ
ใช
<laughs> ผมรอ่พี่ได้ไม่เป็นไรเฟอร์รี่บอกรอหน่อยนะน้องไม่เป็นไร
เออ
รอได้ครับ <laughs>
พี่ผมผมเข้าใจพี่พี่พี่เหนื่อยพี่จัดการเลยครับไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมผมอยู่ได้
ง่ายเลย
<laughs> ได้ผมอยู่ได้พี่ไม่เป็นไรพี่เอาเลย
ง่ายได้เลยครับ
เออ
เรียกว่ายังเป็นความฝันของพวกเราอยู่ครับแต่ก็คือเป็นความฝันที่ตั้งเป้าเอาไว้ครับ
ใช่ ใช่
อืม
ถ้าเราทำได้ก็ถือว่านั่นคือแบบว่า success ของพวกเราแล้วครับแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เราก็จะพัฒนาต่อไปครับ
ใช่ อุ้ย แต่แต่สิ้นปีเหมือนจะมีแฟชั่นโชว์ใหญ่ของผมนะครับอุ้ย
เออ เออ
ฮ่าเป็น spoil spoil
เกินเกิน เกิน ใกล้ๆครับใกล้ๆเหมือนจะมี
เอางั้นเอางี้อ่ะสุดท้ายเราให้คะแนนการเป็นในแบบของเราทั้งคู่นี้
เฮ้ยมีสิบให้สิบนะคนนี้
เออ
มีสิบให้สิบ
เพราะว่าจริงๆเราเราเดินแบบกันไม่ค่อยบ่อยครับ
อืม
ครั้งล่าสุดเมื่อจะเหมือนจะโอ้ยปีปีแรกๆเลยป้าใช่ไหมที่เดินกันด้วยกันใช่
ใช่ปีแรกๆเลยครับเมื่อ
อืม
แบบ
เกือบเกือบสองปีแล้วครับ
จบแบบช่วงแบบ Love in the Air ใหม่ๆครับแล้วก็หายกันมาเลยเพิ่งมาเดินกันรอบนี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นนะเนี่ยใช่
อืม
อุ๊ยขอบคุณครับส่วนนี้เขาแบบเรื่องของ inner การเดินเขาเขาแบบมือโปรอยู่แล้วผมก็ศึกษาจากเขาเอ๊ะเวลาเดินยังไงนะ
โอ้
mood เป็นยังไงเพราะว่า ฟอร์ดนี่เก่ง
เออ
ผมแบบเป็นเป็นครูเป็นครูให้ผมค่อนข้างเยอะในหลายๆเรื่อง
เออ
อืมขอบคุณครับ
คืออะไรอย่าเขินเหรอ
เขินเขิน
เอออ่ะก็เรียกได้ว่า งานเดินแบบเราก็ได้แหละเออ
ชอบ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 ด้านแฟชั่นแหละจริงเราสองคนชอบด้านแฟชั่นอยู่แล้วครับด้วยความที่เอามีแบรนด์กันทั้งคู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คือการศึกษาแฟชั่นมันคือการศึกษาเพื่ออัปเดตต่อไปใน
อืม
ในในตัวเราเองด้วยแล้วก็ในแบรนด์ของเราเองด้วยครับก็รู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นสุดท้ายเนาะฝากแบรนด์ของตัวเองทั้งคู่เลยละ
โอ
อุ้ย
กัน
เคครับอุ้ยขอบคุณมากๆครับ
เออ
นี่อ่ะให้ฝากก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้กำลังแบบเพิ่งเปิดใหม่นี่ให้เปิดเลย
อ่าได้ ได้ครับก็ขอฝากแบรนด์เสื้อผ้าของผมด้วยนะครับเพิ่งเปิดตัวไปเลยครับกับวัสุครับผมก็ สำหรับใครที่ ซื้อไม่ทันนะครับอยากบอกว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะมีเปิดอีกหนึ่งรอบครับผมก็
อือหือ นี่
ฝากติดตามที่ที่ Official Page ด้วยนะครับ
อีกนานไหมอีกนานไหมเผื่อทุกคนได้เตรียมตัว
อีกไม่นานอีกไม่นานอีกประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์นี้ไม่นานเกินรอครับทุกคน
อ่าทุกคนหยอดกระปุกรอแล้วเลยครับ
อ่าใช่ก็เป็นแบรนด์ Urban Street นะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าหยิบไปใส่แล้วมั่นใจในตัวเองสามอยากให้ทุกคนเนี่ยแต่งออกมาในสไตล์ของตัวเองในในเวที่ตัวเองชอบแล้วก็มั่นใจครับ
ครับผม
อืม
ครับผมและสำหรับผมนะครับขอฝาก Trophy ไว้ด้วยนะครับทุกคนก็ตั้งใจทำมากๆที่คอลเลกชันนะครับก็นี่คอลเลกชันเอเวอร์ซัมเพิ่งจบไปนะครับก็เตรียมพบกับคอลเลกชันใหม่สิ้นปีนี้นะครับในใกล้ๆวันเกิดก็รอชมนะครับทุกคน
ครับ ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
อ่า